สวัสดีค่ะ โรคที่มากับฝนมีหลายอย่างนะคะ ผื่นแพ้อากาศ ที่เจอก็จะเป็นผื่น ตามคันเต็มตัวเต็มหน้าเต็มอะไรเนี่ยค่ะ บางทีก็ จามแพ้ละออง ไอฝน ก็อาจจะทำให้รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายเป็นหวัดจาม บางทีก็ผื่นขึ้น คันตามตัวแล้วก็หายใจฟึด ฟึดฟัดฟึดฟัด บางทีก็รู้สึกไม่สบายตัวก็เหมือนจะมีไข้เป็นหวัดแพ้อากาศ โรคที่มากับฝนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า อากาศ เกิดการปะทะระหว่างความร้อนกับความเย็นเจอกัน พอหลังจาก เจอเย็นแล้วลมมันชื้นอาจจะทำให้เกิด
อันนี้
การแพ้คัน
แบตหมดบ่
ระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นผื่นคันเต็มตัวบางคนเป็นโรคภูมิแพ้ ก็อาจจะมีโอกาสเกิดผื่นคันได้นะคะ ซึ่ง
แกยังยากซื่อๆเลยใส่ทานกันแล้ว
ส่วนใหญ่ ที่แนะนำก็คือแนะนำให้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดฆ่าเชื้อ
แค่ เราใส่แก
พวก ฝุ่นผื่นหรือเหงื่อออกให้สะอาดก่อนนะคะ
ไม่ใช่
แล้วก็ค่อยมาทานยาแก้แพ้แก้คัน แล้วก็ทา โลชั่นทำความสะอาด อาจจะเป็นพวกโลชั่นเกี่ยวกับ ทาแก้ผื่นคัน
สิมาอะไรเอง
ผื่นแพ้
ละสอง
ซึ่งอาจจะ ต้องไป หาซื้อได้ที่ร้านขายยา
กลับบ้านบ่กลับบ้านบ่
โดยเภสัชกร แล้วก็ทานยาพวกกลุ่มยาแก้แพ้นะคะ มันจะช่วยให้
เอามาอาบแล้วอ่ะ
รักษาพวก ผื่นคันภูมิแพ้
แต่ก่อนเส้นเอ็นกูหลายๆพอกูไปเฮ็ดถึงท่าเห็นบ่เลือดมันแล่นเป็นสีชมพูเลยเห็นบ่
ได้นะคะเพราะว่า เราต้องทานอย่างน้อย วันละครั้ง แล้วก็ทา
ถือว่า
อย่างน้อยวันละครั้งเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันจะช่วยรักษา
แต่ก่อนเป็นซีๆเซียวๆบ่
อาการแพ้การคันไม่ให้เกิด
บ่เว้าถึงอันนั้นตีนน่ะแต่ก่อนเป็นซีๆเซียวๆบ่มีเลือดนี่เลือดดีดี
การคันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้มีแค่นี้ก่อนนะคะ
เป็นสีชมพู
สวัสดีค่ะ